คุณจักรพลพุทธพัฒนาต้องขอกราบขอบพระคุณพระครูพ่อครูเป็นอย่างสูงยิ่งครับ สิ่งที่ได้ประโยชน์โดยตรงคือได้ทบทวนเพื่อให้เกิดความควบแน่นลงไปในจิตวิญญาณของตน เพราะผมตั้งจิตพุทธภูมิ ต้องศึกษาเรียนรู้ทุกช็อตเลยครับอ้าวดีได้รับประโยชน์ก็อนุโมทนาด้วย คุณพิเชษฐ์บุญวิรุณ กราบนมัสการพระครูด้วยความเคารพยิ่งโควิดไล่ขวิดคนทั้งโลก แต่ชาวอโศกเหมือนมนุษย์ล่องหน โควิดน่าจะได้แต่ขวิดลมขวิด วิด ขวิดวืด น่าจะขวิดลมขวิดวืดครับท่าน เชื่อว่าทุกท่านจะปลอดภัยครับ นะก็อย่าประมาทนะอย่าประมาท เราก็พยายามระมัดระวัง ไม่ ต้องพยายามตัดทางที่มันจะมาหรือว่ารักษาระมัดระวังไม่ประมาท มันก็ไม่น่าจะเป็นแต่อย่างที่พระเจ้าท่านตรัสแล้วถ้ามีกรรมไม่มีบาป มันไม่มีใครอยากเป็นไม่อยากมีใครอยากได้มันมามันเป็นได้ อย่าประมาทเราก็ต้องไม่ประมาทนี่สำคัญที่สุด นะ คุณสมนึก ลาลักษณ์กราบนมัสการพระครูสมณะศึกมาทุกรูปเจ้าค่ะถึงจะอยู่ไกลพ่อครูแต่เหมือนอยู่ใกล้ได้ฟังเทศตอนเย็นทุกวัน ถ้าไม่ได้ฟังเทศพ่อครูตอนเย็นจะมีความรู้สึกไม่ดีเท่าไหร่เจ้าค่ะ เพราะเข้าไม่ถึงธรรมเท่าไหร่เจ้าค่ะ คนด้อยปัญญากับท่าน พระครูเทศว่าเงินถ้าเราไม่ใช้ก็เหมือนกระดาษชำระ ขอบคุณค่ะ ท่านที่เข้ามาเทศให้ฟัง ชักเข้าใจว่าเงินคือกระดาษชำระมากขึ้นนะเนาะ อย่าไปตกหล่นเขานะ กระดาษชำระหนี้ได้ตามกฎหมาย แต่มันก็คือกระดาษชำระจริงๆนะภาษาไทยนี่มันโอ้โหสวยเนาะ ฟังแล้วดูดีถ้าเข้าใจแล้วเอามาใช้งานได้ คุณสนองนิลกุล น้อมกราบนมัสการพระครูช่วงนี้ที่อาวาสสถานดินหนองแดนเหนืออุดรธานี มีญาติธรรมรอบนอก นะรอบนอกได้ทำรอบนอกโทรเข้ามาแจ้งความประสงค์อยากเข้ามาอยู่อาศัยหลบภัยจากโค โรคภัยจากโค นะพยานเล็ก ก็หลายท่านนะจะขอเข้ามาโทรเข้ามาจะมาขอเข้ามาอยู่หลายท่านแต่ทางอาวาสแสดงความเสียใจด้วยเพราะเราได้ปิดไม่ให้คนในออกคนนอกเข้าอย่างสนิทเด็ดขาดเสียแล้วครับ จึงแจ้งให้ทราบทั่วกันครับ กระผมสู้สุดใจหนองนิลกุลรายงานครับนะสุดใจหนองนิลกุล ที่จริงเขาชื่อสนองนะบอกหนองนิลกุล คนเขาเรียกก็คงเรียกน้องน้องนะเนาะ ฟังน้องน้องแล้วรู้สึกมันจะปวดนะ มีหนองนี่มันปวดปวดอ้าว คุณถึกไทยณห้วยขาแข้ง ถ้าเจ้าคุณนอต้องออกมาต้อนรับคุณรัก คุณรักต้องมาต่อภูมิที่สูงกว่าเจ้าคุณนอ ความเห็นส่วนตัวครับ อ้าว ผ่านไปเป็นความเห็นส่วนตัวของคุณถึกไทย คุณวิชัยเล้าสถิต ฟังเรื่องทำจิตให้เป็นพีชะ เป็นอุตุหลายครั้ง นะฟังเรื่องทำจิตให้เป็นพีชะเป็นอุตุหลายครั้ง เพิ่งเข้าใจวันนี้ โอ้ดีมากเพิ่งเริ่มเข้าใจแล้วดีแม่ดีมาก มันเป็นเรื่องสำคัญนะ จิตของเราเนี่ยเราจะต้องเรียนรู้แล้วก็จะต้องเข้าใจด้วยว่าอุตุ ภาวะ สภาวะที่เป็นอุตุมันเป็นอย่างไรเราต้องทำจิตของเราให้เป็นอุตุให้ได้ ส่วนที่จะต้องเป็นอุตุ ส่วนที่เป็นพีชะก็ต้องทำให้เป็นพีชะ เราเข้าใจแล้วต้องปฏิบัติต้องทำให้ได้ ถ้าเราไม่รู้อาการของจิตไม่รู้กายรู้จิต จับอาการต่างๆไม่ออก และคุณก็ไม่เข้าใจด้วยว่ากายแตกต่างกันยังไง จิตแตกต่างกันยังไง และมันจะไปประชุมกันเป็นกาย กายที่จะเป็นอุตุ ซึ่งอุตุมันไม่มีกายหรอก แต่มันไปรวมกันเป็นสภาวะสองแต่มันไม่ใช่กายแล้ว เป็นพีชะ จริงๆพีชะก็ไม่มีกายแล้ว นะจะเป็นยังไง นะจิตเท่านั้นที่มีกาย อย่างนี้เป็นต้นคุณจะค่อยเข้าใจตามพยัญชนะตามสภาวะ ถ้ามันเข้าใจสภาวะกับพยัญชนะไม่ได้แล้วในยะละเอียดพวกนี้คุณก็ทำจิตในจิตของคุณให้เป็นสภาวะอุตุสภาวะพีชะสภาวะ ที่ทำจิตเนี่ยของตนเองนี่ แต่ว่ามนสิการหรือมนสิกโรติทำจิตในจิตของตนเองให้เป็นพวกนี้คุณก็ทำไม่ได้ ทำไม่ได้มันก็ไม่บรรลุ นะแม้แต่ความรู้ความเข้าใจก็ยังไม่ได้แล้วตั้งแต่เบื้องต้นแต่มันจะไปทำได้ไง ใช่ไหมเพราะงั้นมันลึกซึ้ง มัน สำคัญมากอาตมาก็พยายามอธิบายยืนยันอย่างกายกับจิตแยกกายแยกจิตเนี่ย ภิกษุผู้บวชเริ่มต้นบวชเนี่ยพระพุทธเจ้าให้อุปัชฌาย์สอนมูลกรรมฐานห้าให้แยกกายแยกจิตโดยเอาอุปกรณ์ผมขนเล็บฟันหนังเนี่ย อันใดอันหนึ่งมา อธิบายแยกอย่างที่อาตมาแยกให้ฟัง ว่าอย่างไรเมื่อไรมันเป็นไม่เป็นกายแล้วมันเป็น วัตถุธาตุเมื่อใดมัน ไม่ใช่กายแต่มันยังเป็นชีวะและยังติดอยู่กับร่างของเรา อย่างนี้เป็นต้นและเมื่อใด มันเป็นจิต ความเป็นชีวะอยู่ในร่างของเราที่ไม่ใช่กายเป็นพีชธาตุแล้วเนี่ย มันไม่สุขไม่ทุกข์ มันไม่มีบาปไม่มีบุญ จิตตัวนี้แหละสำคัญต้องทำจิตของเราให้เป็นพีชธาตุ พีชธาตุเนี่ยไม่สุขไม่ทุกข์จริงๆเพราะฉะนั้นเราจิตของเราเป็นพีชธาตุได้แล้วเราจะไม่มีอาการสุขไม่มีอาการทุกข์ไม่ใช่ว่า เราก็สุขก็ทุกข์แต่กดข่มเอาลืมๆเอาไม่ใช่ สัมผัสแล้วมันไม่สุขไม่ทุกข์เราต้องเข้าใจเลยว่าจิตของเราบรรลุธรรม จุดบรรลุธรรมของศาสนาพุทธคือจุดจิตไม่ทุกข์ไม่ทุกข์ทุกขมสุขหรืออุเบกขาสัมผัสไอ้สิ่งที่เราเคยสุขเคยทุกข์เดี๋ยวนี้สัมผัสแล้วมันก็ กลางๆมันไม่สุขไม่ทุกข์เลยมันไม่มีอาการโน้มไปทางสุขอาการโน้มไปทางทุกข์อันตา แปลว่าส่วนหรือปลาย ไม่มีปลายไม่มีข้างไปทางกาม แม้แต่มาทางอัตตา เราก็รู้ว่าเรายึดอัตตาหรือเปล่า แต่มันไม่มีแล้วล่ะสุขทุกข์แต่มันก็จะต้องเรียนรู้ความเป็นอัตตาที่ยังกิลมัฏฐะ ที่ยังติดยังยึดอยู่ก็ต้องเรียนแต่กามเนี่ยมันต้องได้ก่อน ถ้าคุณไม่ หลุดพ้นกามมาก่อนและคุณจะมาเรียนรู้อัตตามาเรียนรู้ กิลมัฏฐะ ไม่มีทางได้แล้ว นะมันไม่เป็นลำดับ นะ นี่ก็ขออธิบายขยายความไปต่อ <coughs> ถึงไหนแล้ววะ นะ 0591 เจริญธรรมสำนึกดีครับ ผมติดตามรายการทุกวันเพราะที่นี่มีทุกสิ่งที่ดี โอ้โห ไม่มีสิ่งไม่ดีเลยเหรอ มีทุกสิ่งที่ดี เรียกว่ามีดีทุกสิ่ง สิ่งไม่ดีไม่มีเลยมีบ้างมีอยู่หรอกสิ่งไม่ดีก็มีบ้างก็เอา ดีที่ยกย่องขอบคุณ คุณณฐาพัฒน์ เห็นด้วยกับพ่อครูข้าที่ปิดบรรราชและปิดชุมชนอโศกทุกแห่งรักษาคนอโศกไว้ค่ะ เป็น คุณเป็นทรัพยากรที่มีค่าต่อโลกนี้มากค่ะ ผู้รู้ค่าก็รู้ผู้ไม่รู้ค่าก็ไม่มีปัญหา